ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ครับผม ยี่สิบเอ็ด เมษายน เออ เจอแล้วครับรังหนึ่ง มาดูคอนเก่าครับผม แต่ไม่ได้ดูคอนเก่า น่าจะพอได้แหละ อยู่ไม่ใกล้ทางครับ คอน เหมือนมีคนจะขึ้นครับผม หรือยังไง เหมือนมีคนจะขึ้นหรือยังไงครับผม ผมไม่แน่ใจดูรอยครับผม มีรอยหักไม้ หรือว่าเขาตอนไปแล้วก็ไม่รู้ อืม เขาตอนไปแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวดูเพื่อน อืมครับ มองเห็นพอลางๆ ช่วงนี้ปล่อยไว้ไม่เคยเหลือครับผม ขนาดผึ้งตอนยังไม่เหลือเลยครับ นี่ครับดำๆ ช่องนี้เลย อาจจะพอเห็นอยู่ครับนี่ปลายนิ้วผมเนี่ย แต่น้ำเยอะครับเพื่อนต้องสางน้ำขึ้น เหมือนที่รอยคนจะขึ้นด้วยครับ หรือยังไงผมไม่แน่ใจ เออ เพราะมันอยู่ไม่ไกลทางด้วย แต่ว่าน่าจะพอได้แล้วล่ะมั้ง ปล่อยไว้ก็คงไม่รอด นู่นครับ นี่ท้ายรังครับผม หนามทั้งนั้นครับเพื่อนๆนี่คอนเก่าครับ คอนเก่าอยู่ในพุ่มหนามนู่น คอนนี้คนมาขึ้นประจำครับผม ต้นนี้ เออ นู่นครับ มองไกลๆก็เห็นเลยครับ ไปบุกหนามกันครับผมเพื่อน ครับเพื่อน สางน้ำเรียบเยียวขึ้นมาแล้วครับ นะครับ น่าจะพอได้น้ำอยู่ ไปไปลุ้นกันครับเพื่อน จุดครบแล้ว ไปต่ออีกหน่อยครับผม ต้องดูเพื่อน สางน้ำก็จะถึงดูเหงื่อครับผม ดูเหงื่อ ยังกับน้ำเลยครับ ขนาดเช้าเนี่ย เก้าโมงเอง ไม่ได้ตั้งกล้องครับเพื่อนๆ ผมลืมเอาไอ้ ตัวหนีบขึ้นไป หาที่หนีบไม่มีเลยครับ มดก็เยอะเพื่อนๆ ได้มาเยอะครับ ประมาณเกือบเกือบขวดอยู่ เพิ่งใส่ตัวอ่อนประมาณฝ่ามือหนึ่งครับผม ปล่อยไว้ พอได้ครับเพื่อน สะสมไปครับ ถ้านี้ได้หน่อยก็ต้องเอา หายากครับช่วงนี้ เดี๋ยวนั่งพักแล้วก็ดูขี้ฟงขี้ไฟก่อนเพื่อนๆดูเหงื่อ ทรมานครับผมกว่าจะสางน้ำถึง ขึ้นไปก็เจอรังมดแดงอีกครับ ไปกันเพื่อน เดี๋ยวนั่งพักก่อนเดี๋ยวไปต่อครับผมเผื่อพกอีก ขออภัยไม่ได้ตั้งกล้องครับผมที่หนีบไม่ได้เอาขึ้นไป รีบจัด ขนาดลืมยันไอ้นี่เลยครับเนี่ย กรรไกรตัดกิ่งครับผม ไม่ได้เอากรรไกรตัดกิ่งขึ้นไปด้วยคิดดู ใช้มีดสางเอา โอ้ คิดดูลืมไม่ลืมไปครับผม กินข้าวครับเพื่อน กินข้าวครับข้าวผัดกะเพรา ไม่ไหว พอดีผ่านหมู่บ้านก็เลยแวะซื้อกับข้าวครับ หิวข้าว ลมแรงครับเพื่อนๆนี่มานั่งหลบกระท่อมเขาร้อน หลบกระท่อมข้างทางครับแล้วก็มีข้าวด้วย ผัดกะเพราครับผม กินง่ายๆ ครับ ผัดกะเพรา กินข้าวปลาครับ กินนี้กันครับเพื่อน ครับเพื่อนๆสวัสดีอีกรอบครับผมอีกรังหนึ่ง รังเท่าๆกันกับเมื่อเช้านี่แหละ ข้างทางเลยครับ นี่ครับผึ้ง อยู่ข้างบนนี่ครับ เดี๋ยวซูมให้ดูเพื่อน อยู่ข้างทางเลยขี่รถมาเจออีกแล้ว นี่ครับทาง ดูครับ ลาน ไม่ไกลหมู่บ้านครับนี่อยู่ใกล้หมู่บ้านจะกลับบ้านอยู่แล้วนี่ จะเข้าบ้านครับผมขี่มาเจอ ไม่ได้มาดูนานครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวซูมให้ดูครับ นู่นครับ หัวน้ำดูป่องๆอยู่ครับ ดำๆปลายนิ้วผมเนี่ย ข้างทางอีกแล้วครับผม ข้างทางใกล้หมู่บ้านด้วยครับนะเห็นหลังคาบ้านอยู่นะ อยู่ไม่ไกลบ้านครับผมผมจะเข้าบ้านอยู่แล้ว ใกล้บ้านผมนี่แหละ ผมจะเข้าบ้านอยู่แล้ว ไม่รู้เป็นดีหรือยัง แต่ต้องขอครับผม โซนนี้เซียนเยอะครับ นี่ครับ เซียนเยอะจริงโซนนี้ ขอนะครับไปขอขึ้น เดี๋ยวทำครบแป๊บหนึ่งครับผม อยู่ต้นแดง น่าจะพอได้แล้ว ปลายยื่นยื่นกิ่งยื่นยื่นครับผม ครับ กิ่งยื่นยื่นเลยอ่ะ ครบเสร็จแล้ว เสียงก็วิ่งผ่านดีเหลือเกินครับผม ไปครับผม ไปครับกระดึบกระดึบไป ต้นแดงกิ่งผุเยอะครับผมเพื่อน ระวังหน่อย จะได้หรือยังครับ ได้ไม่ได้ก็ต้องลองดูครับผม จะกลับเข้าบ้านอยู่แล้วเจอครับผม รถก็วิ่งเยอะๆครับเส้นนี้ น่าจะมีคนเห็นแล้วแหละ พอรถวิ่งเยอะอย่างนี้ รุ่นเดียวกันครับแต่ได้น้ำครับผมขอครับ น้ำเพื่อนเพื่อนเดี๋ยวตั้งกล้องครับผม ปลายกิ่งเขียว ครับครับผม ขอน้ำขอน้ำ ปลายกิ่งครับลมแรงด้วย ดึงไปอีกครับ เรื่องเกสรก่อนครับ ข้างทางต้องรีบหน่อยเพื่อน โอ้ น้ำไหลโจกเลยครับ เดี๋ยวปล่อยแม่เขาก่อน ออกได้ครับเพื่อน เท่ากัน เท่ากันกำลังแรกแล้วครับ ลังละขวด เก็บมีดก่อนครับ ครบดับแล้ว สายเพื่อนลงครับผม ครับผม ดับครบดับไฟเรียบร้อยเสน็จทุกครั้งครับผม ผึ้งอยู่ข้างทางต้องขอครับผม เดี๋ยวไปดูขี้ไฟก่อนครับ เออ บ้านผมเซียนเยอะครับผม ไม่ใช่เซียนบ้านผมนะทางอื่นเขาเข้ามาเยอะครับ ต่างคนต่างหาครับใครเจอก่อนก็เอาก่อน หลังนี้เขาอาจจะเจอแล้วก็ได้เขาคิดว่าอ่อนเขาไม่เอา เพราะมันอยู่ข้างทาง จอดรถไปนู่นครับเมื่อกี้ แอบๆหน่อยเพราะว่าเผื่อมีรถผ่านมา นี่ครับผึ้ง ถนน ดูนี่ครับ ไว้โอ้ย้อนแสงครับผม นี่ครับ อ่อนครับผมผมมาดูขี้ไฟครับ มาดูขี้ไฟมาดูขี้ไฟ นี่เกสรครับผมนิดเดียวผมไม่เอา เอาไว้ใต้ต้นครับ ดูขี้ไฟก่อนค่อยออกครับผมเพื่อน เพราะใบไม้ข้างล่างมันเยอะครับ ดูขี้ไฟอยู่เพื่อน ใต้ต้น ไม่มีหรอกครับ ผมไปนั่งพักก่อนสักพักหนึ่งแล้วค่อยกลับเข้ามาดูใหม่ครับ ใบไม้แห้งเยอะ พอได้ครับผมดีกว่าไม่ได้ครับ ครับเพื่อน น้ำครับ เท่าๆกันครับผม เท่ากันกำลังแรกเลยครับ สรุปสองลังครับผมน่าจะขวดกว่าๆเกือบสองขวดแล้วครับ ประมาณสองขวดได้ครับผมวันนี้ เจอแต่ผึ้งอ่อนแต่ต้องขอครับผมข้างทางทั้งนั้นเลย เพราะว่าไม่ได้เข้าป่าครับช่วงนี้ มันแรงจัดมันร้อนเข้าป่าไม่ไหวครับ ผึ้งก็หายากในป่า เลาะตามคลองตามห้วยนี่ครับรังแรก เท่าๆกันครับผมน้ำหนัก นี่ครับสองลัง พอได้อยู่ครับ ไปครับผมเดี๋ยวดูขี้ฟงขี้ไฟก่อน ดับครบดับไฟเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวดูขี้ไฟก่อน ครับผมถึงบ้านแล้ว พอได้สะสมไปครับเก็บเล็กเก็บน้อยไปช่วงนี้ ชั่งดูกัน อุ๊บ โอ้สองลังสองโลพอดีครับผม เอาละดีกว่าไม่ได้ สองลังสองโล